Brand Think Podcasts. A good taste makes good vibes.
Localry รากเหง้าเล่าอนาคต สวัสดีครับ หน่อไม้ ฆฤณ ถนอมกิตติครับ พบกับ Localry รากเหง้าเล่าอนาคต รายการที่จะพาเป็นความรู้จักกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่รอบตัวคุณ ถ้าให้ลองจินตนาการถึงไอเทมสักอย่างหนึ่ง เวลาพูดถึงคาวบอยอเมริกัน ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับว่า หมวกปีกกว้างต้องเป็นที่พูดถึงอย่างแรกๆแน่ๆ เพราะเอาเข้าจริง หมวกทรงนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าหมวกคาวบอยด้วยซ้ำ แต่เชื่อไหมครับว่าคาวบอยอเมริกันดั้งเดิมจริงๆเนี่ยเขาดันไม่ได้ใส่หมวกทรงนั้นเนี่ยสิ การจะเล่าถึงเรื่องนี้ต้องไปเริ่มที่ตัวหมวกก่อนครับ หมวกคาวบอยในเวอร์ชั่นปัจจุบันที่เราคุ้นตากันเนี่ยมันมีชื่อว่าหมวกเจ้าแห่งท้องทุ่งครับ Boss of the Plain Hat มันเป็นหมวกที่ออกแบบต่างจากหมวกมีปีกอื่นๆในยุคนั้น คือปีกจะกว้างมากๆเลย เพื่อให้คุณลักษณะกันแดดและกันฝนได้ และยังมีประโยชน์ทางอ้อมอย่างการเป็นขันเพื่อตักน้ำได้ด้วย ซึ่งตามจุดกำเนิดของมันแล้วเนี่ยได้เล่าไว้ว่าช่วงสิ้นสุดสงครามกลางเมืองอเมริกาในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า จอห์น บี สเตสัน พ่อค้าหมวกชาวนิวเจอร์ซีย์ได้มองเห็นว่า ยุคนั้นเป็นยุคที่ทุกคนใส่หมวกหมดเลย แต่ไม่มีหมวกไหนในท้องตลาดที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตแบบคาวบอยได้เลย โดยหมวกเดอร์บี้แบบที่นิยมในตอนนั้นเนี่ยมันก็สั้นไป ส่วนหมวกปีกกว้างแบบหมวกซอมเบโรของพวกเม็กซิกัน ก็เป็นหมวกแบบจักสานอีก ก็คือกันน้ำไม่ได้ แน่นอนครับ ด้วยจิตวิญญาณพ่อค้าของสเตสันเนี่ย พอเห็นโอกาสแบบนั้น เขาเลยออกแบบหมวกเจ้าแห่งท้องทุ่งขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์ทุกปัญหา ซึ่งเมื่อมี product ที่แก้ปัญหาให้คนได้ขนาดนั้น เจ้าหมวกนี้ขายดิบขายดีทันที ภาพจำของหมวกคาวบอยก็ถือกำเนิดขึ้นตอนนั้นเอง คนอเมริกันทั่วดินแดนตะวันตกเปลี่ยนไปใช้หมวกนี้กันหมด และบริษัทสเตสันก็กลายมาเป็นบริษัทผลิตหมวกอันดับหนึ่งของอเมริกาในเวลาอันรวดเร็ว เอาง่ายๆว่าจนถึงทุกวันนี้ คนอเมริกันยังเรียกหมวกคาวบอยชั้นดีว่าสเตสันอยู่เลยครับ และนี่คือประวัติศาสตร์หมวกคาวบอย ที่ฟังๆดูแล้วเหมือนจะตอบคำถามที่ผมได้ทิ้งไว้ตอนต้นใช่ไหมครับ แต่ขอโทษทุกคนด้วยครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดให้ฟังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การสร้างหมวกของสเตสันนี้ มันดันถูกเขียนขึ้นด้วยตัวเขาเองครับ โอเคครับ อาจจะมีมูลความจริงอยู่บ้างที่เขาเล่า แต่ถ้าเราลองย้อนไปดูรูปถ่ายคาวบอยตอนปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ที่อเมริกาเนี่ย เราจะเห็นว่าพวกเขาไม่ได้ใส่หมวกของสเตสันแต่อย่างใด มันไม่ได้เกิดขึ้นในยุคดั้งเดิมขนาดนั้น ดังนั้นประวัติศาสตร์ที่สเตตสันเล่ามันคือการวาดภาพอดีตขึ้นมาใหม่เพื่อเอาเครดิตให้ตัวเองล้วนๆเลยเพราะในความเป็นจริงก็คือช่วงยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ต่างหากที่หมวกคาวบอยได้เริ่มแพร่หลาย ซึ่งหลายคนก็ได้ให้ความเห็นไว้ว่ามันน่าจะมาจากการที่นักแสดงโชว์คาวบอยได้ถูกจ้างให้มาเป็นพรีเซนเตอร์หมวกสเตตสันและได้รับความนิยมมากกว่า ไม่น่าจะเป็นอย่างสิ่งที่สเตตสันเล่าแต่อย่างใดเพราะในยุคนั้นคาวบอยยุคดั้งเดิมจริงๆแทบไม่เหลือแล้วครับแต่อย่างไรก็ดีผลของการสร้างภาพคาวบอยยุคใหม่ผ่านหมวกคาวบอยนี้ก็ทรงพลังเอามากๆจริงๆ หมวกคาวบอยกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาได้และยังทำให้คนอเมริกาค่อยๆเชื่อได้ด้วยว่า คาวบอยดั้งเดิมก็ใส่หมวกแบบที่สเตรสันพร่ำบอกเนี่ยแหละยิ่งพอคนทำงานในไร่ปศุสัตว์นักร้องคันทรี หรือทุกคนในหนังคาวบอยใส่หมวกแบบนี้กันหมดเลย คนก็ค่อยๆยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่ครับว่าในอดีตคนอเมริกันใส่หมวกแบบนี้จริงๆจนมันถูกนำมาใช้แสดงความเป็นอเมริกันในที่สุด ดังนั้นผมว่าก็อาจจะพอพูดได้ครับ ว่าการพยายามสร้างภาพว่าคาวบอยสมัยก่อนใส่หมวกคาวบอยแบบนี้ เป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งเลยแต่พอการบิดเบือนนั้น มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไร ซ้ำแล้วมันยังส่งผลดีให้เกิดการสร้างสัญลักษณ์ร่วมบางอย่าง ของประเทศอันไร้รากอย่างอเมริกาให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การบิดเบือนประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆครั้งนี้จึงไม่ได้เลวร้ายนะครับในมุมมองของพวกเขา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของสิ่งต่างๆที่บอกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสิ่งรอบๆตัวเราได้เป็นอย่างดี ซึ่งในอาทิตย์หน้าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ทุกคนฟังอีกบ้างกดติดตามรายการ Localry ไว้ได้เลยยังมีเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในสิ่งรอบตัวมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกแน่นอนเดินทางกลับไปในอดีตเพื่อเล่าอนาคตร่วมกันครับผม